ตื่นสวย แม่ค้าคนสวย
อันนี้โลโลเท่าไหร่นี่ครับ
อันนี้โลละห้าสิบบาท
โลละห้าสิบบาทนะครับเลือกได้เก็บเองเลยเห็ดเผาะฝ้าย ดอกใหญ่ๆอ่อนๆเลยครับผม
นอนงามๆร้อยแปดสิบ
เห็ดเผาะหนังร้อยแปดสิบ
จ้า
โอ้ยเก็บมาใหม่ๆงามๆเลย
ร้อยแปด
มึงเนี่ยพูดเนาะ
อันนี้แม่สิขายจากเมื่อนี่มา
ได้มาอีกขั้นหนึ่งแล้วของขายเต็มรถคือกัน ข้างหลัง ได้ออกมาขาย เข้าบ่ได้ว่าในรถติด ค่อยๆไปด้วยครับด้วยทางเขาก็จื้นจื้อ มือล่มเกียร์ขีดตมลงหันบ่ไหวเลย ขี่ใส่รถอีแตกมาเลยครับผม กักขนาด เนี่ยพี่น้องบรรยากาศสีสันตลาดซ่องตะอูครับโอ้ยบักหอยขี่กระต่ายหมากข้อเห็ดเผาะ ขายใหญ่เง่าลงไปพุ่นละครับ ข้างล่าง บรรยากาศคึกคักครับผม กำลังขายมีกบมีเขียดมีปูหน้าเห็ดเผาะ เง่าลงไปพุ่นน้ำเลยครับ
พุทธลิ
ขายดีบ่แพ้เห็ดเผาะกับซีเมนต์ไอศครีมนี่แหละครับไอศครีมไอศติมนี่ละ แดดบ่ออกฟ้าครึ้มฝนลิ้นก็ขายดีคือเก่าครับ ก้นหุ่มคือกัน เด้อพี่น้องเด้อ โอ้จักสิไปทางใดครับบรรยากาศ สุดยอดเลย เป็นจังใด
จนวิน
เออ วินเห็ดเผาะบ่ ไปทางใด ไปทางใดบัดนี้ ได้ยังบักข้อ
ข้อกับลำมีหลอกเห็ดเผาะเพิ่นซื้อแล้วเด้
ทางในเป็นยังไงทางในไหม ตอนเป็นขึมๆมืดๆเนาะ แม่น
ถามมันถามเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าว่าทั้งไม่ได้อยู่ข้างนอก
สิ ข้างในบ่ค่อยปานใดแล้วพี่น้องเด้อว่าสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในเลยบ่ได้เข้าไปซ้ำมันเป็นอึมครึมอึมครึมนะครับ
สวย แม่ค้าคนสวย ตื่นสวย จะขายโลเท่าไหร่
โลละร้อยค่ะ
โลละร้อย
เอาซอยในความมา
เฮ็ดพอหยัง
คนนั่งคนขาย
หนังปนฝ่ายนะครับเด้อร้อยหนึ่งข้างนอก
ทำได้เห็ดเผาะ
งามซ้ำแม่ค้านี่แหละ
งามซ้ำแม่ค้า
เอาซอยอยู่
นี่นะ
เอามา ไอ้ซื้อเดี๋ยวจะมาสวยหลาย
เอาซอยในที่จะโดน
ซื้อไปจะคนดู
หนังปนฝ่ายร้อยหนึ่งแล้ววะ ว่าสิเข้าไปข้างในเลยบ่ได้เข้าไปแล้วพี่น้อง มีไฟแต่ว่าไฟนั่นมืดเฮาสิลองเข้าไปเบิ่งจักหน่อยบ่ การเป็นตะมืดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งโอ้เข้าไปเบิ่งที่แนมเข้าไปข้างใน จังว่ามันมืดเพราะข้าแม่ค้าเพิ่นเลยออกมาข้างนอกหลายนะครับ แนมเข้าไปมันมืดเบิดปกติเพิ่นก็สิย่างเป็นแถวเลยเนาะ บางทีพี่น้องมันมืดหลาย เพิ่นก็เลยออกมาทางนอกหลาย แฮงเริ่มสวยแฮงมาหลายเด้อครับเด้อ ทั้งคนซื้อคนขาย เพราะว่าฝนมันฮ้องก็เซาตกนะครับ มันก็เลยนั่นไป นี่ถ้าผู้ใดเห็ดเผาะล่ะ ถ้ามาช่องตาอูนี่ส่วนมากก็สิแม่นเห็ดเผาะล่ะครับ หลายกว่าหมู่ กำลังเริ่มมา เริ่มมาอีก หัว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  มันจังได๋น้อบาดนี้ จักแม่นอีหยังล่ะ ลาวคุมอย่างดีเลย โอ้ สิแม่นผลหมากรากไม้ล่ะคือ ฮะ ซื้อหยังก่อนน่ะ
บ่มีเงินสดเว้ย
ผู้ใดว่าหั่นนี่
น้องกัญญา
ที่ขายอัน
แม่น
แม่นสติ
แม่นแล้วเนาะ
สร้างว่าเถอะ เอา ลาวคือมาขายนี่มื้อนี้ ลาวคือบ่ไปขายเห็ด เออ ลาวคือบ่ไปขายน้ำเปล่าน้ำหยังลาวอยู่พุ้น
เขาบ่ได้ขาย
มื้อนี้ลาวเปลี่ยนแนวบ่
เขาเปลี่ยนแนว
โอ้ นี่นะ พุ้น ล้างให้เรียบร้อยพุ้นเด้อ
ทั้งนี้ทั้งล้างให้บ่พอ แถมผักติ้ว
ล้างให้ละแถมผักติ้วพร้อม ถุงเท่าใดล่ะครับนี่ เห็ดเผาะฝ้าย
แม่นจ้ะ ฝ้ายหนัง
ฝ้ายหนังปนกัน ล้างให้เรียบร้อย มีผักติ้วให้พร้อม มันแก่บ่นี่ เหรอ มันอ่อน
อ่อนอยู่จ้ะ
อ่อนอยู่จ้า แล้วว่า
เบิดอีสั่งกระด้างมาหอด
เห็ดเผาะหนังปนฝ้าย เลือกอ่อนๆ ให้จักถุงดู จ้า เลือกอ่อนๆ มันคือสิบ่เสียง่ายดอกเนาะ
แม่นอ่ะ กำลังล้างมา
เออ ล้างๆ มาแล้วว่ะ อ่า เอาถุงหนึ่งจ้า
ห้าสิบบาทจ้ะ
ล้างให้แล้ว ห้าสิบบาท เห็ดเผาะฝ้ายพอได้แกง
แม่น อ่อนๆ
อ่อนๆ เลยครับ แถมผักติ้วพร้อมเรา <laughs> คนกำลังหลั่งมา หลั่งมา อุ้ย งานนี้หยังเนาะ บัดแบกมา เป็นสอบ เป็นสอบเลย ดูนะ แม่พี่น้องเลย ทางมันนั่นจืด ย่างจักหน่อยหนึ่ง
อะไรอะวะ
จืด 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 พุ้น แล้วกำลังเทกบเทเขียด
โอ้ แม่นเนาะ สิบ่ซักบ่สิ
ซัก ซักแต่ยามนอนเท่านั้น
แม่น ซักแต่ยามเวลามันซัก เดี๋ยวสิไปซักมาทั่วที่ เออ
แม่งเทเขียดหมู่เลย หมุนใส่ทั้งเขียดทั้งกบ <laughs>
สิท่อนตัวเดียวบ่ท่อนก็มันฆ่ากันอยู่หั่น หาจนมันมีมันมีท่อนจังค่อยเมื่อ
พ่อเดี๋ยวบ่เกียร์เนี่ยพ่อเดี๋ยวบ่
เออ หุ่นแนวขายเราอยู่ในรถ เต็มเลยคนเด้เต็มรถบ่แม่นของขาย <laughs> โอ้สงสัยเพิ่นมาเลาะบ่ได้แนวมาค้ามาขาย มาเลาะคือกัน
ซื้อซอยน้องกันยาจัก
ไปไหมโลละร้อยนึงก็ซื้อจักร้อยนึงที่เคยบอก น้องกันยาที่ขายน้ำให้สุดก้อนน่ะนะเพิ่นมาขายเฮ็ดผัวงวดนี่ โอ้ พี่น้องเมืองพุ่นน่ะกำลังขึ้นมาอีก กำลังขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งครับเต็มรถเลย เมืองสุขุมาสปปลาวครับ ช่องตาอู พุ่นเรากำลังมาแล้วถ้าเบิ่งดูว่าขั้นนี้มีหยังแน่ <laughs> ไปไปบ่ พูดอยู่มุมส่วนทางผู้เพิ่นน้องกะมามาบางคันนี่ที่เขาซื้อน้ำอยู่สุดก่อนน่ะนะแม่นที่เพิ่นซื้อน่ะให้เขากินน่ะนะ ที่ว่าน้องมีหน้าอีหยังน่ะ เบิ่งนะพี่น้องแม่นมื้อนี้ขายเห็ดน้องกะมาใหม่ <laughs> เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ ได้มาอีกขั้นหนึ่งแล้วของขายเต็มรถคือกัน ทั้งหลัง แต่ได้ออกมาขาย เข้าบ่ได้บาดในรถติด ค่อยๆไปด้วยครับด้วยทางเขาก็จื้นจื้อ มือล่มเกียร์ขี้ตมลงหันบ่ไหวเลย นะ ขี่ใส่รถดีแตกมาเลยครับผม กักขนาด บรรยากาศสีสันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของซ่องตะอูครับ เราต้องลุยขี้ตมจักหน่อยหนึ่ง ครับ สีสัน ไปย่างเขาไปเบิ่งในไอ้ ตลาดนั่งข้าวหมองนี้จังหน่อยดูครับคันเขาเขาไปเลิกก็บ่ได้ดอกเพราะว่าเขาไปเลิกมันกา มันมืดแล้วนะครับมื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนถ้าเพิ่นก็มีไฟให้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็อยากมืดแน่ เขาไปเลาะเบิ่งทางในนำกันครับ หอยขี่กระต่ายหอยขี่กระต่าย พี่น้อง เอาไปเลาะเบิ่งข้างในน้ำกันดู ข้างในก็มีอยู่แล้วครับสินค้าโอ้ข้างในสิเป็นพวกแม่เป้งพวกไข่มดแดงเด้อครับเด้อ อ้าไข่มดก็ยังมีอยู่ แม่เป้งเท่าไหร่นี่แม่
ร้อยหนึ่งจ้า
แม่เป้งร้อยหนึ่งไข่มดคือกันบ่ครับ
มันก็ร้อยหนึ่ง
โอ้ยไข่ตรงๆเลยครับไข่มดสิอยู่ทางในเด้อครับเด้อขันมาไปหาแต่เห็ดเผาะทางนอก
จ้า
เขามาเบิ่งไข่มดทางในเนาะแม่เนาะพี่บอกหอยหวานยังก็หอยยังก็เพิ่นว่า
หอยหอม
หอยหอมจักบาทละครับนี่
แปดสิบบาท
หอยหอมแปดสิบบาทเด้อครับเด้อเขามาเบิ่งทางในเนี่ยเด้อไผก็ไปรอหาแต่เห็ดเผาะเนาะบอกว่าทางในพูดอ่ะโอ้ทางในก็บอกหลายเด้อครับเด้อไข่หมดร้อยเดียวร้อยเดียวพุ่นยังใจง่วมๆอยู่พุ่นน่ะ ของแท้เลย ผู้ใดก็บอกเขามาไปหาแต่อยู่ทางนอกหลาย เขามาทางในเนี่ยเด้อครับเด้อไปหาแต่เห็ดเผาะหลาย กินไข่หมดกินแม่เป้งพี่นะร้อยหนึ่งเดี๋ยวบักหลายหนึ่งไข่ตรงๆเลยครับผม ทางในพี่เด้อข้างในพี่ละ มาเด้อครับเด้อเอา ไปเบิ่งทางหน้าดูมีจังไหนอีกไปเลาะตาเห็ดเผาะ ทางในก็มีเด้อครับเด้อ นี่นะโอ้ แต่ว่ากะข้างในก็สิบ่หลายคือซ้ำสูเทือนะครับเพราะว่าซาสูเทือขึ้นมาถึงนี่มันสิเต็มแผงเลยนะครับ ว่ามื้อนี้เพิ่นสิออกไปทางนอกเบิดเพิ่นสิไปอยู่ทางนอกพุ่นล่ะครับ เห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะหนัง ดูนะ นี่แต่เห็ดเผาะ จริงๆน้องคนมากเขาจะสิอยู่ข้างนอกหลายนะครับข้างในเราบอกเขามา ข้างในก็มีคือกันนะครับเด้อ ดูนะล่างไห้ก็มีบ่ทันล่างก็มีมีเบิดเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ่ายคือกันเลยของแม่เราแม่เท่าใดนี่ครับ
ตอนนั้นโลละร้อย
โลละร้อยเด้อครับเด้อ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเป็นหนังปนฝ่ายนะแม่เนาะเพราะหนังเลยครับมึงนะโอ้ อันนี้ฝ่ายสด ห้าสิบคนละอยู่แต่ทั้งนอก ครับข้างในก็มีเด้อครับเด้อเขามาเนี่ยเด้อไปเลาะแต่อยู่ทั้งนอกเขามาข้างในเนี่ยเนาะครับเนาะ ข้างในก็ขายคือกันของเราพุ่นนะ ฝ่ายใหญ่ๆจากดีบ่ดีแต่ว่ายางสวนแซวกันอยู่ <laughs> ข้างในมันบ่เข้ามาเลยเข้ามาเด้อครับเด้อพุ่นมีคือกันย่างสะดวกสบายบ่จืนบ่จือ ถ้าเพิ่นมักย่างลุยขี้ตมบ่ พุ่นน่ะเฮ็ดพอหนัง หนังเท่าใดล่ะแม่พุ่นน่ะ สองร้อยเด้อครับเด้อพุ่นน่ะนี่บ่ครับอันนี้โอ้ยล่างให้แล้วก็มีเลยของแม่เราบ่ทันล่างก็มีเลือกได้เลือกได้ นะ คนไปเลาะแต่อยู่ข้างนอกข้างในเราบ่ค่อยมีเด้อครับ ว่าเฮ็ดพอหลายอีหลีครับมื้อนี้ นะ
ไม่ต้อง มาแล้วไม่ไปไหนแล้ว
โดนซ่อนนะครับเด้อ
ห้าสิบตัวนั้นตัวนั้นก็งามตัวนั้นไปตัวนั้น แต่ที่กันกันนะ ตัวนี้ขายห้าสิบลูกคุณแม่คะมันต้น รีบกับแม่
<laughs>
ที่ขายห้าสิบเนี่ยมันมันยังไม่ร่อนที่ดินนะคะ ที่ดินแม่ยังไม่ร่อนที่ดินห้าสิบแม่ ร่อนหมดแล้วมันไม่ได้ค่ะแม่มันอยู่
ร้อยแปด
เอาหกสิบเอา
อ้ายขนาดนั้นก็ได้บอกหอยไส้ หอยขี่กระต่ายหอยหอม
เลือกเอาโลดย่ายันบอดก็ได้
คนกะหลายรถกะหลายของขายกะหลายเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย เรื่องแนวพุ่นนะ
หนังนี่แหละหนังมันนอนงามๆนี่ร้อยแปดสิบ
เห็ดเผาะหนังร้อยแปดสิบ
จ้า
โอ้ยเก็บมาใหม่ๆงามๆเลย
ร้อยแปดสิบ
มึงแนวพุ่นนะ
นี่แม่สิขายจากเมื่อนี่มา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 
พี่น้องพุ่นนะ ร้อยแปดร้อยแปดแล้ววะ
ร้อยแปดสิบก็สิขายนี่มาจากเมื่อนี่แม่มามาหนังมันนอนงาม
เห็นไหม อยากเมื่ออยากเมื่อ
นอนนี่ยาย
บรรยากาศเริ่มจะคึกคักแล้วครับ เขาก็มาตอนเช้ามันบ่ทันปานใดเนาะตอนนี้เริ่มคึกคักเนี่ยแหละครับ โอ้ย เรามีบุกใหญ่ ทางใดก็หลายพุ่นนะ หลายพุ่นนะ <laughs> เรื่องใหม่กันละทางนี่คือหุ่มก็แค่ หุ่มหยังเก็บเห็ดคือกัน <laughs> เก็บเห็ดผอคือกันเด้อครับเด้อเห็ดผอหอยไส้หอยขี่กระต่าย อันนี้โลโลเท่าไหร่นี่ครับ
อันนี้โลละห้าสิบบาทจ้า
โลละห้าสิบบาทเด้อครับเด้อเลือกได้เก็บเองเลยเห็ดผอฝ่าย ดอกใหญ่ๆอ่อนๆเลยครับผม
หาน้องกัญญาบ่พอซื้อซอยเรา ก็เลยไปซื้อกับ สาวหน่อยทางในบุกมันมันเงี้ยงคือกัน
<laughs> คุณนะครับ บรรยากาศคึกคักขนาดครับผม คนกำลังเริ่มมาแต่ว่าเขาเข้ามาแรกๆคนมาทันมาปานไหนนะครับเขามาแต่เช้าเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศแบบโอ้ย เรียกได้ว่าอุ่นอัว บรรยากาศอุ่นอัวอีหลีครับ คนเริ่มมาหลายแล้ว คนกำลังลังมาเห็ดก็กำลังลังมา คุณนะครับ บรรยากาศอนอัว คนหลายเด้อครับเด้อโอ้เฮาย่างถือทางบ่น้อนี่ <laughs> เขาคือย่างสวนทางกับเจ้า เด้อพี่น้อง บรรยากาศครับคนหลายเด้อครับเด้อบรรยากาศช่องตะอูครับ บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วครับผม พี่น้องเอ้ยมีโอกาสมาแนะนำให้พี่น้องมาวันศุกร์เลยครับ วันปกติมันก็จะเปิดจันทร์พุธศุกร์ครับแปดโมงเช้าถึงสามโมงแลง แต่ว่ามื้อวันศุกร์ของสิหลายเป็นพิเศษครับบางทีแล้วพี่น้อง คน กำลังสวยคนก็แห่งหลาย เบิ่งบรรยากาศทั้งหน้าครับ นะ
ส้มใดเบื้องใดถามใดนะคะอ่าถามใดเลือกใดเด้อ
แต่ว่าส่วนมากมื้อนี้บรรยากาศมันดีเพิ่นสิย่างเนาะ คนสิย่างหลายครับรถบ่ค่อยขี่รถปานใด บรรยากาศมันดีคนก็เลยย่าง <laughs> เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศเพิ่นกำลังลังลงมาเฮาลังขึ้นเมื่อ บรรยากาศถ้าไผบ่อยากย่าง กะขี่รถครับคนละสิบบาทเขามาเพิ่นก็สิไปจอดให้มองตลาดอาหารปลาเลยครับ ใครอยากย่างก็ย่างคอยเลือกส้มสินค้าแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นตะย่างอยู่ครับ เพราะว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครับวิวดีบรรยากาศดีครับ คนกำลังลังลงมาแล้วครับด้วย ครับ เป็นจังไหน
เพาะโลละเศร้า
ฮะ
เฮ็ดเพาะโลละเศร้า
เห็ดพออย่างโลละเศร้าหาเว้า
โลละเศร้าอีหลี อยู่บ้านเขาเจ้า
เห็ดพอโลละเศร้าเห็ดพอหยัง พอไฟพอหนังนั่นบ่โอ้ โหพี่น้อง มันกำลังมากันยางมา เข้ากันยางไปโอ้เต็มรถเลยขั้นนั้น บรรยากาศมันดีครับมื้อนี้บรรยากาศบ่ฮ้อน <laughs> ซุ่มไก่ก็มีเด้อครับเด้อร้อยสี่หวดแปดสิบบาท ใส่ปลาใส่หมอง แม่เรายางบ่ไหวแล้วเอื้อนรถแล้ว อ้าน พูดอ่ะเออเราได้มองได้บ่ได้เฮ็ดโอ้แม่นี่เด้อเฮ็ด โลเท่าไหร่ละแม่นะ
เจ็ดสิบบาท
เฮ็ดหนังบ่ครับโอ้ยฝอฝ่าย เฮ็ดฝอฝ่าย <laughs> พอได้กินน้ำเพิ่นครับ ฝอฝ่ายแล้ววะ ตอนมายางตอนเมื่อขี่รถบ่ไหวแล้ว แม่เราไปแล้ว นี่นะครับ ขี่รถเข้ามา ข้างนอกก็สิมีแล้วครับได้ยางเข้ามาแรกๆเพิ่นก็สิพ้อนี่ล่ะเพิ่นก็สินั่งขายทางนี้ล่ะ โอ้ผลหมากรากไม้หลายเลยเว้ย โอ้คนย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วผมสิพาพี่พาน้องย่างออกไปเรื่อยๆเบิ่งบรรยากาศ ว่าเพิ่น ย่างออกไปเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ว่าบรรยากาศมันได้ครับแดดบ่ฮ้อนปานใด บรรยากาศก็น่าย่างอยู่ครับมื้อนี้